คนวันศุกร์นะ มีเสน่ห์นะ อยู่ในทุกอิริยาบถนั่งนอนยืนเดิน จะพูดจาจะหัวเราะนะ จะปรากฏกายที่ใดก็รู้สึกว่าเป็นที่โดดเด่น เป็นคนที่มีพลังเสน่ห์เหลือเฟือ ดังนั้นน่ะใครที่อยู่ใกล้คนวันศุกร์นะ เห็นเขาพูดนิด เห็นเขาเดินมาหน่อยนึง ก็รู้สึกตื่นเต้นใจเต้นไปกับเขา กว่าจะรู้สึกตัวอีกทีก็หลงรักเขาไปแล้ว คนวันศุกร์เนี่ยบางทีเป็นแค่เพื่อนพี่น้องสักพักหนึ่งนะ คนที่อยู่ใกล้เขาก็อยากจะเปลี่ยนสถานะเป็นคนรัก ไม่เว้นคนในเพศเดียวกัน คนที่มีลักษณะของการรักนะหรือชอบคนในเพศเดียวกันเนี่ย เวลาเกิดวันศุกร์แล้วให้รู้เลยว่าแค่ตัวเองนะเป็นตัวของตัวเองเอาตัวไปอยู่ใกล้เขานะ แล้วพกพานะลักษณะของวัตถุมงคลที่เสกด้วยมนต์บันดาลจะทำให้ความรักนะในเพศเดียวกันของคนวันศุกร์เนี่ยออกมารุนแรงมากที่สุดนะ อันนี้คือสิ่งที่พิเศษที่สุดที่คนวันศุกร์เนี่ยจะพกพาไว้ได้